ไม่เห็นมีอะไรผิดเลยแต่มึงรับความจริงกันไม่ได้มึงเลยเกลียดกู มึงเลยด่ากูเพราะมึงรับความจริงไม่ได้ เพราะความจริงมันไปกระทบกับความเชื่อของมึงแต่ความเชื่อของมึงมันไม่จริงไงมึงเลยไม่ยอมรับ มึงก็เลยเกลียดกูมึงก็เลยด่ากู มึงก็เลยอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกับกู เพราะมึงยอมรับความจริงไม่ได้ อาการแบบนี้เรียกว่าไม่ยอมรับความจริงแม้ความจริงนั้นจะมีเหตุผลแค่ไหนมึงก็ไม่ยอมรับเพราะมึงมีความเชื่อของมึงขวางไว้ ถ้ามึงยังยืนยันบนความเชื่อนี้ไม่มีความจริงไหนจะเจาะความเชื่อมึงเข้าไปได้หรอกมึงก็จมอยู่ความเชื่อของมึงเสียเงินเสียทองของมึงต่อไป รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ด่าชำ กูสอนคนเนี่ยให้เลิกงมงายมึงรู้ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยที่เลิกเชื่อแบบนี้ได้เนี่ย มึงรู้ไหมว่าชีวิตเขาเนี่ยสบายขึ้นขนาดไหน มึงรู้หรือเปล่า สิ่งที่กูกำลังทำอยู่มีกี่ล้านคนในประเทศไทย ที่รอดพ้นจากการต้องมานั่งไหว้ในทุกๆปีเพราะเชื่อว่าถ้าไม่ไหว้แล้วจะไม่ดีจะไม่เฮง มึงรู้ไหมมีกี่ล้านคนที่ชีวิตดีขึ้นเหลือเงินเก็บเยอะขึ้น ไม่ต้องไปกังวากังวลว่าไม่ไหว้ไม่เป็นไรไหว้เป็นไรปีหนึ่งเขาประหยัดไปเป็นหมื่น เขาเหลือเงินเก็บ เขามีเงินไปใช้หนี้เขามีเงินเอาไปทำอย่างอื่น มึงรู้ไหมสิ่งที่กูพูดทำให้คนเนี่ยรอดพ้นใจความเชื่อพวกเนี้ยมากขนาดไหนแล้วชีวิตเขาใช้ชีวิตสบายมากขนาดไหน ทำไมมึงไม่พูดถึงคนกลุ่มนี้ทำไมมึงไม่เห็นใจคนกลุ่มนี้บ้างที่เขาจมกับความทุกข์จากการซื้อของไหว้ไปไหว้แล้วเขาจมกับความทุกข์ในเรื่องการไหว้แบบนี้มานาน ทำไมมึงไม่เห็นใจและไม่ให้โอกาสกับคนกลุ่มนี้บ้าง ที่มีตั้งมากตั้งมายที่เขารอดพ้นใจความเชื่อแบบนี้มาได้จนมีเงินเหลือติดตัวตั้งมากมายจนมีเงินใช้หนี้ใช้สินตั้งมากมาย มึงดูเอา มึงอะมันเห็นแก่ตัว พวกมึงที่ด่ากูเรื่องไหว้อะไรเนี่ยมึงเห็นแก่ตัว เพราะมึงเอาความเชื่อมึงเป็นที่ตั้งแต่มึงลืมไปว่าเขาก็มีอีกกลุ่มคนหนึ่งซึ่งมีมากเสียด้วยที่เขาเลิกไหว้ได้ และเขารู้สึกว่าการไหว้เป็นเรื่องเสียเงินเป็นเรื่องไม่มีประโยชน์ เป็นเรื่องที่เขาทำแล้วเขาเลิกทำได้แล้วเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เขาสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะและเขาสบายใจด้วยที่เขาไม่ไหว้ เพราะเขาจมกับความทุกข์ว่าถ้าไม่ไหว้จะลำบากถ้าไม่ไหว้จะยากจนถ้าไม่ไหว้จะพิกลพิการถ้าไม่ไหว้จะขายของไม่ได้ถ้าไม่ไหว้ชีวิตจะตกต่ำเขาจมกับความทุกข์เรื่องความกลัวแบบนี้เขาจึงต้องไหว้มาต่อเนื่องทุกปีด้วยความกลัวจากความเชื่อผิดที่พวกมึงยัดเยียดให้เขา แต่วันนี้เขามาฟังกูมาฟังหลักสัจจะความจริงมาฟังเหตุผลเขาเลิกไหว้ได้เขาเลิกกลัวได้แล้วเขาสบายใจขึ้นเยอะจากการเลิกไหว้แล้วประหยัดเงินขึ้นเยอะไม่ต้องเสียเงินตั้งเยอะมึงไม่เห็นใจคนกลุ่มนี้บ้างเหรอกูถามหน่อย มึงเห็นแต่กลุ่มพวกมึงว่าเขาจะขายของไม่ได้เขาจะซื้อของกันยังไงเขาจะขายของกันยังไงเพราะกูมาพูดขวางความจริง แล้วมึงมาพูดดูถูกความเชื่อเขาทำไมคนอยากเชื่อเกิดประโยชน์ตั้งเยอะมันผิดอะไรแล้วคนเหล่านี้เขาผิดอะไรที่เขาอยากเดินออกจากความเห็นผิด ที่เขาอยากมีความเห็นถูกต้องที่เขาอยากมีความสบายใจโดยไม่ต้องไปไหว้ที่เขาอยากมีความสบายใจโดยไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองไหว้ของเหล่านี้เขาผิดอะไร มึงไม่เห็นหัวกระบาลของคนกลุ่มนี้เลยเหรอ ที่เขาอยากเดินออกจากความเชื่อแบบนี้แต่เพราะพวกมึงยัดเยียดความเชื่อแบบนี้เขาเกิดความกลัวเขาจึงเดินออกไม่ได้ แต่เมื่อวันหนึ่งมีกูขึ้นมาพูดเรื่องนี้เขาจึงเดินออกได้แล้วเขามีชีวิตที่สบายขึ้นสบายใจโดยไม่ต้องไปไหว้อะไรสบายใจโดยไม่ต้องไปซื้อของไหว้อะไรสบายใจโดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออะไร สบายใจโดยไม่ต้องไปจุดธูปจุดเทียนสบายใจโดยไม่ต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียน สบายใจโดยไม่ต้องไปทำพิธีกรรมนู่นนี่นั่นสบายใจโดยไม่ต้องไปเสียเวลานั่งไหว้ไม่ต้องไปหยุดงานลางาน เสียเงินเสียทองจากโดนหักตังหักเงินเพื่อที่ต้องมาไหว้สิ่งเหล่านี้เพราะกลัวว่าตัวเองจะล่มจมยากจนข้นแค้นจากความเชื่อที่พวกมึงยัดเยียดให้เขา จากประเพณีที่มึงมีความเชื่อความเห็นผิดไปยัดเยียดความเชื่อแบบนี้ให้เขา มึงไม่เห็นใจกลุ่มนี้บ้างเหรอ กูถามพวกมึงจริงๆที่พวกมึงออกมาด่ากันมาเกลียดชังกันเห็นแก่ตัว มึงเห็นแก่ความเชื่อเห็นแก่ความเต่งเห็นแก่ตัวแก่มึงเองแต่มึงไม่เห็นแก่กลุ่มนี้เลยที่เขาอยากเดินออกจากความเชื่อแบบนี้แต่เดินออกไม่ได้เพราะพวกมึงสร้างความกลัวให้เขา ไอ้ความเชื่อชั่วๆความเชื่อเห็นผิด ความเชื่อว่าไหว้แล้วจะจนไหว้ไม่ไหว้แล้วจะจนไม่ไหว้แล้วจะไม่รวยไม่ไหว้แล้วจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ไหว้แล้วจะล่มจม ไม่ซื้อของไหว้อันเป็นมงคลแล้วจะล่มจม กูมาพูดจนเขาเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ ทำไมมึงไม่พูดกลุ่มนี้บ้างอะทำไมมึงไม่เห็นใจกลุ่มนี้บ้างอะ ไหนมึงตอบให้กูฟังหน่อยคนที่จมอยู่กับการเสียเงินเสียทองมาตลอดทุกปีแล้วปีนี้ปีต่อมาปีที่ผ่านมาเขาไม่ต้องเสียอีกต่อไปแล้วแล้วเขาเหลือเงินเก็บมากมาย ทำไมมึงไม่เห็นแก่กลุ่มนี้บ้างล่ะ เขาจะได้เอาเงินเอาทองไปใช้หนี้ใช้สิน ทำไมไม่เห็นกลุ่มนี้บ้างอะ พวกมึงน่ะมันเห็นแก่ตัวกูจะบอกให้สันดานมึงมันสันดานเห็นแก่ตัว เอาแต่ความเชื่อตัวเองเป็นที่ตั้งไม่รับฟังความเห็นใคร กูพูดกูแสดงความเห็นเพื่อให้คนกลุ่มนี้ เขาเดินออกจากความเชื่อความเห็นผิดเขาจะได้เกิดความสบายใจไม่ต้องเสียตังค์แต่มึงพยายามรักษาอาการเสียตังค์นี้ไว้ มึงพยายามทำให้เขารักษาความกลัวเหล่านี้ไว้ กูพูดนะไม่มีอะไรผิดเลยกูบอกให้ถูกทุกอย่าง แล้วมึงเถียงกูไม่ได้ด้วย มึงจะเอาอะไรมาเถียงกูก่อน กูพูดทุกอย่างล้วนแล้วแต่จริง แล้วเป็นเหตุเป็นผลต่อชีวิตมึงแล้วเป็นประโยชน์ต่อชีวิตมึง อะไรบ้างที่กูพูดแล้วไม่เป็นประโยชน์มึงพูดมาสิ การที่กูพูดว่าไม่ต้องไหว้มึงก็ไม่ต้องเสียเงิน การที่มึงไม่ต้องเสียเงินแล้วมึงเหลือเงินเก็บในกระเป๋า ประโยชน์หรือโทษตอบกูสิ ประโยชน์ ไหนล่ะโทษ ในเมื่อเกิดประโยชน์ด่ากูทำไม มึงอยากเอาของไหว้ไปให้คนกินไม่ต้องไหว้มึงซื้อให้เขากินเลยง่ายกว่าเยอะ มึงอยากเอาน้ำให้คนกินมึงไม่ต้องเอาน้ำไปนั่งไหว้ก่อนมึงซื้อน้ำเขวี้ยงให้เขากินเลยจบ มึงจะไปผ่านอะไรทำไม ผ่านเพื่ออะไร แล้วเวลาไปผ่านวุ่นวายมึงต้องเสียค่ากระดาษเท่าไหร่แล้วกระดาษมึงเอาไปให้ใครได้มึงตอบกูหน่อย ค่ากระดาษที่มึงเผากี่พัน ตอบ กระดาษที่มึงเผากันกี่บาทตัวกิมเอยเทียนเท้าจี้เอย สารพัดที่มึงไหว้ที่มึงถวายกันเผาหมดไปกับไฟได้อะไรกลับมา อาหารกูพอเข้าใจได้ว่ามึงเนี่ยเอาไปบริจาคต่อได้แล้วกระดาษที่มึงเผาล่ะ เอาไปทำอะไรได้ตอบกูหน่อย ให้ใครใครได้ประโยชน์ มึงเอาไปบริจาคใครใครจะเอาขี้เถ้า กูบอกให้บางคนซื้อกระดาษเผาไฟนะหนักยิ่งกว่าซื้อของไหว้ที่เป็นของกินได้กูจะบอกให้บางคนค่าของไหว้เนี่ยนะ ห้าร้อยพันหนึ่งสองพันค่ากระดาษสี่พันห้าพันกูจะบอกให้ แล้วเขารณรงค์จะจะเป็นจะตายว่าอย่าเผามึงก็เผากันชำ ฝุ่นสารพัดจะฝุ่นทุกวันนี้ มึงก็ยังจะเผากันไม่เลิก ใครมาพูดห้ามเผาไม่ได้จะเป็นจะตาย แล้วปีนึงมึงเผากี่รอบ มึงอย่ามาพูดเผารอบเดียวมึงสารพัดรอบที่จะเผา ปีนึงเผากี่รอบกูถามจริงและสารพัดจะไหว้มึงไหว้กี่รอบปีหนึ่งสารพัดเทพที่มึงไหว้ ไหนจะไหว้เจ้าเตา เตาไฟมึงก็ไหว้ เตาแก๊สมึงก็ไหว้มึงไหว้เตาแก๊สเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็หาว่ากูไปลบหลู่ความเชื่ออีกก็มันน่าไหมล่ะมึงไปไหว้เตาไฟที่มึงทำกับข้าวผัดกะเพราไก่ทอดหมูกรอบไปนะ แล้วมึงบอกว่าเตาไฟมึงทำให้มึงได้เงินได้ทองได้ยังไงได้กี่โมง มันเป็นตุเป็นตะมันเป็นความเชื่อของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่เชื่อไม่ใช่ความเชื่อในศาสนาพุทธ ถ้ามึงเชื่อมึงก็ไหว้ไปแต่มึงไม่ใช่คำเชื่อในศาสนาพุทธ มึงจะไหว้ทุกอย่างไม่ได้แม้กระทั่งเตาไฟมึงยังไหว้เลยอะ กูสอนคนพุทธนะ ถ้ามึงไม่ใช่คนพุทธไม่ต้องมาด่ากู เพราะกูกำลังสอนคนที่เชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้ามึงไม่ได้เชื่อในพระพุทธพระสงฆ์มึงไหว้ก็ไหว้ไป แล้วเทพเจ้าเตามาเจ็บจดจดคุณงามความดีมึง จดคุณงามความดีมึงอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปฟ้องเทพเทวาเอาไปฟ้องเงกอวง มึงก็เลยเอาพยายามเอาตังเมเอาอะไรเอาเอาอะไรเหนียวเหนียวไปไหว้หน่อยตีจูเอียะอย่างเงี้ย มึงก็เอาของเหนียวเหนียวเอาตังเมเอาน้ำตาลเหนียวเหนียวไปไหว้แล้วมึงก็บอกว่าเวลา ตีจูเอียะกินเข้าไปเนี่ยมันจะได้ติดฟันเวลาติดฟันจะได้อ้าปากพูดความเลวความชั่วมึงต่อหน้าเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ได้ กูถามจริงมึงมึงคิดอย่างนี้จริงๆเหรอ ถ้าคิดอย่างนี้จริงๆกูว่า ตีจูเอียะไม่ฉลาดนะ ถ้าแค่ความคิดโง่ๆของมึงเนี่ยเอาไปยัดเยียดให้ตีจูเอียะเนี่ย มึงว่าตลกนะเมื่อมึงมาเป็นมึงอ่ะมึงไม่รู้ความคิดคนในบ้านมึงเลยเหรอ การที่ตีจูเอียะมึงบอกว่าส่งเจ้าขึ้นสวรรค์เพื่อที่จะรับคุณงามความดีของคนในบ้านเนี่ยเป็นยังไงแล้วไปบอกกับเงกเอียงเงกอวง แล้วมึงก็เลยเอาน้ำตาลหรือเอาของเหนียวๆเนี่ยไปให้เจ้าที่กิน แล้วบอกเจ้าที่จะได้อ้าปากไม่ออกจะได้ฟ้องความดีมึงจะได้พูดความไม่ดีมึงไม่ได้ โง่ขนาดนั้นเลยกูถามแค่เนี้ย มึงน่ะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอกูไม่ได้ว่าเจ้าที่โง่กูว่ามึงน่ะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเจ้าที่เชื่อมึงมึงเอาของไหว้ไปแล้วกินแล้วปากติดฟันแล้วไม่กล้าพูด ความชั่วของมึงเพราะว่าติดตังเมเหนียวอยู่ติดน้ำตาลเหนียวอยู่ กูว่าเจ้าที่ก็ไม่ควรเป็นเจ้าที่นะเพราะเจ้าที่โง่พอกับมึง เรื่องตื้นๆง่ายๆแค่นี้ยังคิดไม่ได้พอๆกับไอ้เรื่องรถคันนี้สีขาวรถคันนี้สีแดงน่ะพอกัน โง่ทั้งคู่โง่ทั้งคนโง่ทั้งเทพ กูบอกแล้วอย่าให้กูแฉนะกูรู้หลักเกณฑ์หลักการพวกมึงหมดพวกมึงไหว้เพื่ออะไรกูถึงบอกว่าอย่าตอแหล มึงยัดกันได้ดิเหรอความเลวความชั่วมึงอ่ะมึงยัดกันได้เหรอมึงหลบเลี่ยงกันได้เหรอผลของการกระทำ แล้วเตาไฟนะจะมาทำให้มึงได้เงินได้ทอง เทพเจ้าเตาไฟ จะมาบอกคุณงามความดีคนในบ้านอย่างเงี้ยนะ เอาน้ำตาเดี๋ยวไปไหว้พอกันเหมือนกันหลักเกณฑ์หลักการเดียวกัน เทพเจ้ามาอยู่เฝ้าบ้านสิบวันขึ้นไปเฝ้าเง็กหวงไปประชุมไปจัดงานสังสรรค์กัน มึงฟังเขาเล่าอ่ะนะไปจัดงานสังสรรค์กันบนสวรรค์เทพเทวาไม่อยู่ตลอดสิบวัน ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ซิงเหลาะทีซิงเจียที ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์แล้วบอกว่าเจ้าไม่อยู่ในระหว่างนี้ต่างคนต่างอยู่กันเองแล้วกันนะพวกมึงดูแลตัวเองเพราะว่าเทพเทวาไม่อยู่กำลังไปสังสรรค์กันบนสวรรค์ไปเลี้ยงกันบนสวรรค์ไปจัดงานปีใหม่ ไม่มีใครดูแลบ้านมึงในขนาดนั้นสิบวันนั้นไม่มีเจ้าที่ดูแลอยู่เพราะอะไรเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้วไปจัดงานปีใหม่ มึงฟังเขา อันนี้กูไม่ได้พูดความเชื่อกูไม่ได้ดูถูกความเชื่อกูเล่าให้มึงฟังว่านี่คือความจริงที่เขาเชื่อกัน มึงฟังดูเนี่ยน่าไหว้ไหม มึงฟังเหตุผลหน่อย ทำไมกูถึงบอกว่าไม่จำเป็นก็มึงฟังกูสิจำเป็นไหมล่ะมึงฟังเรื่องราวดูว่ามันจำเป็นแค่ไหน แล้วก็มาด่ากูว่ากูดูถูกความเชื่อเขา มึงฟังความเชื่อมึงฟังว่าน่าเชื่อไหมฟังดูดีๆฟังหน่อยฟังที่กูเล่าให้ฟังว่าจริงหรือไม่จริง ฟัง เทพเดินทางด้วยนกกระเรียน เวลาไหว้ใช้พาหนะมึงต้องเผานกกระเรียนกระดาษให้เขา มึงฟังเอานะต้องเผานกกระเรียนกระดาษ เป็นเจ้าเป็นเทพแต่ไม่มีนกกระเรียนเป็นของตัวเองต้องอาศัยกระดาษนกกระเรียนให้มึงเผาไปให้ เพื่อเป็นยานพาหนะในการบินกลับสวรรค์ มึงฟังดูนะ มึงฟังเป็นเทพ แต่ต้องอาศัยนกกระเรียนแล้วมึงคิดดูถ้าคนทั้งประเทศเผากระดาษนกกระเรียนให้ มึงว่าจะมีนกกระเรียนกี่ตัวพาเจ้าขึ้นสวรรค์มึงคิด กูว่านกกระเรียนเต็มสวรรค์ มึงหาที่อยู่ให้นกกระเรียนเถอะกูว่ากูว่าของไหว้ที่ถวายให้เจ้านะเจ้าไม่ได้แดก กูรับประกันได้คนที่ต้องแดกคือนกกระเรียนเยอะเกิน กูว่ามีเป็นฟาร์มอย่าใช้คำว่าเป็นฟาร์มกูว่ามีเป็นทวีป ถวายม้าอย่างเงี้ยให้เจ้าขี่กลับสวรรค์อย่างเงี้ย มึงฟังเอาน่ะมึงฟังเอา มึงเข้าใจหรือยังที่กูพูดว่าไม่จำเป็นต้องไหว้มึงเข้าใจหรือยังแต่ใครจะจำเป็นตามสตอรี่ที่มึงเชื่อกันก็แล้วแต่มึง แล้วแต่ เอาที่สบายใจ ในระหว่างสิบวันที่เจ้าไม่อยู่เขาไปสังสรรค์กันปีใหม่บนสวรรค์นะต่างคนต่างดูแลในชีวิตมึงมึงกูจะรอดูซิว่าสิบวันมึงจะตายกันไหมก็ไม่ตายนี่มึงจะสิบวันนี้ที่เทพไม่อยู่หรือร้อยสามร้อยกว่าวันที่มึงไม่อยู่ที่มึงที่เทพอยู่กูก็เห็นมึงก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมจะเทพอยู่หรือจะเทพไม่อยู่กูก็เห็นอยู่เหมือนเดิมชีวิตมึงก็เหมือนเดิมไม่ได้ต่างอะไรกัน กูจะบอกให้มีเรื่องฮากว่านี้เยอะ กูไม่อยากจะพูด กูบอกแล้วอย่าให้กูแฉ อย่าให้กูพูดกูอยู่ในวงการนี้มามาก่อนทำไมกูจะไม่รู้แต่ละอันแต่ละวันประวัติที่เป็นมาเป็นยังไง ความเชื่อแต่ละอย่างเป็นยังไง กูรู้หมดเพราะกูไหว้มาก่อนกูเคยเชื่อแบบนี้มาก่อนกูเคยเชื่อแบบมึงมาก่อนกูก็เลยไหว้แต่วันหนึ่งพอเวลากูมานั่งศึกษาหลักคำสอน อะไรอ่ะนี่กูเชื่ออะไรวะเนี่ย มึงกูถึงบางอ้อเลยพอเวลากูมาฟังมาศึกษาหลักคำสอนกูเข้าใจหลักสัจจะความจริงกูเลยเลิกไหว้ไง มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมกูเลิกไหว้มึงลองฟัง story ที่มึงไหว้กันดูว่ามึงไหว้อะไรกันมึงฟังดูสิ มึงฟังเอาอะนะ แล้วอย่างเงี้ยมึงจะบอกว่ากูลบหลู่ความเชื่อกูเอาความเชื่อจริงมาพูดมึงเชื่อกันแบบนี้จริงๆมึงไปถามคนไหว้เทพเจ้าเตาไฟมึงไปถามคนไหว้เทพเจ้าตีจูเอียะ แล้วไม่จบนะ มีอะไรอีกยังไม่จบแค่นี้นะมึงมีอะไรอีก เอาทำไมจอกูดับกูด่านจอดับไปเนี่ยเทพลงโทษกูแล้วมั้งเนี่ย เอามาละ เทพเจ้าไฉสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งเงินแห่งทองโชคลาภเดี๋ยวมึงรอไว้เลยไหว้กันฉ่ำห้าทุ่มกี่นาทีไหว้กันไปทิศนั้นทิศนี้เทพมาจากทิศนั้นใครไหว้โต๊ะใหญ่กว่าคนนั้นเฮงกว่ากูก็จัดโต๊ะใหญ่เลยอลังการงานสร้างเลยของทุกอย่างที่กูซื้อได้เช้ากูก็ไหว้เที่ยงเที่ยงกูก็ไหว้กลางคืนกูก็ไหว้อีกอ้าว มึงว่ากี่บาท เช้า กลางวันเย็น กลางคืน มึงคิดดูเอาละกันว่าไหว้กี่รอบแล้วของต้องไหว้ใหม่ทั้งหมด มึงว่าหมดเงินกี่บาท แล้วไฉสิงเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทอง มึงไหว้ เพื่ออัญเชิญเทพเจ้าไฉสิงเอี้ยมา ทิศทางใดมึงตั้งทิศเลยทิศตะวันออกทิศตะวันตกแต่ละปีก็จะมาคนละทิศกันมาไม่เหมือนกันแล้วแต่ปีนี้ก็จะเลือกทิศไหนเขามีกิมมิค กิมมิคในการเดินทาง แล้วเวลาไหว้เสร็จปุ๊บเป็นไงมึงต้องตั้งของแบบนั้นต้องบูชาแบบนี้หันไปทิศนั้นทิศนี้แล้วมึงก็อัญเชิญเข้าบ้าน เดินห้าทุ่มเที่ยงคืนมึงก็เดินอย่างนั้นแหละอากงอาม่ามึงที่ยังไม่ตายนะถ้าเขานอนแล้วนะมึงก็ต้องไปสาดถั่วเขียวอีกเขาเรียกว่าโง่เจ๋งจี้อ่ะมีจะมีจะมีธัญพืชห้าอย่างกูนี่สมัยก่อนควักเลยสาดเข้าไปในบ้านเพราะว่าโง่เจ๋งจี้มันเปรียบเหมือนเงิน ไอ้โง่เจ๋งจี้ที่เขาไว้ใส่กระถางธูปไอ้พวกเมล็ดถั่วเขียวไอ้พวกข้าวโพดอะไรน่ะไปเปิดดูเอาเลย แล้วกูก็สาดเข้าไปในบ้านแล้วตรุษจีนอันดับหนึ่งคืออะไรห้ามกวาดบ้าน แล้วห้าทุ่มเที่ยงคืนกูไหว้เสร็จปุ๊บกูสาดถั่วเขียวเข้าไปในตัวบ้านมึงคิดว่าเดินจะสาดจีนไหมแต่เช้าวันรุ่งขึ้นห้ามกวาดบ้าน มึงคิดว่าบ้านกูจะเกิดอะไรขึ้นกูปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไม่กวาดกวาดไม่ได้เพราะเดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกจากบ้าน วันปีใหม่กวาดไม่ได้เดี๋ยวกวาดเงินกวาดทองออกด้วย ก็เดินลกไปอย่างนั้นแหละช่างหัวมันวันรุ่งขึ้นค่อยกวาดมึงดูความเชื่อ